สอง สาธุ หนึ่ง สาธุ สอง สาธุ หนึ่ง สาธุ สอง สาธุ หนึ่ง สาธุ สอง สาธุ สาม สาธุ สาธุ หนึ่ง สาธุ สอง สาธุ สาม สาธุ สี่ สาธุ ห้า สาธุ หก สาธุ เจ็ด สาธุ แปด สาธุ เก้า สาธุ 10 สาธุ 11 สาธุ 12 สาธุ 13 สาธุ 14 สาธุ 15 สาธุ 16 สาธุ 17 สาธุ 18 สาธุ 19 สาธุ 20 สาธุ 21 สาธุ 22 สาธุ 23 สาธุ 24 สาธุ 25 สาธุ 26 สาธุ 27 สาธุ 28 สาธุ 29 สาธุ 30 สาธุ 31 สาธุ 32 สาธุ 33 สาธุ 34 สาธุ 35 สาธุ Yathā vārivahā pūrā pūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. มีแต่ความสุข มีความปีติในธรรม มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเนาะ Nibbānaṃ sukhaṃ นะ มีแต่ความสุข มีแต่ความคล่องตัว ไม่ขัดสน สาธุ สาธุ ขอให้โชคดีนะ